คอนเซปต์ของนินิววันนี้นะคะ ก็มีชื่อว่า ชอบม้าชอบม้าเพราะว่าเราถ่ายรูปคู่กับม้าแต่ไปชอบช้างชอบช้างหรือชอบหมาชอบแมวอะไรมันก็ไม่ใช่นะคะแล้วก็คิดให้มันง่ายๆเขาไปก่อนละค่ะขี้เกียจคิดค่ะ
มึงเหมือนในเล็บเลยอะ
Reference หรอ
เล็บขบที่เขาแคะกันใน TikTok อะ
อ้าวก๊อตหวีหล่อนไปไหนแล้วล่ะ
หวีเอาไปไอปอนเอาไปหวีแต่ไม่ได้หวีผมอีนิวนะไปหวีผมม้า
ม้าดูเป็นไม่เป็นธรรมชาติอะ ม้าหรือคน
ม้าหรือคน
เกรงหรือกลัวเอาดีๆ
มาก็นึกในใจอีนิวนี่เชื่องดีเนาะสลับกันไม่ขยับเลยอะถ้าเป็นการ์ตูนนี้ได้เลยนะตัวเอกที่ขี่ม้า
หรอเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่ใช่มูหลานมูทู สนใจมาด้วยมึงบังม้าไปครึ่งตัวแล้วค่ะ
เออสวยอยู่ ไม่ใช่แค่บังม้านะน่ะบังไลด้วยนะเนี่ยลักษณะ ถ่ายรูปนะคะในคอนเซปต์ผมม้านะคะแล้วก็ถ่ายกับม้าจริงๆด้วยนะคะโดยดิฉันเลือกที่จะขึ้นไปขี่บนหลังม้านะคะคอนเซปต์ในการถ่ายรูปครั้งนี้ของฉันก็เลยเป็น นารีขี่ม้าในชุดขาวค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่แล้วพี่กอบได้เปรียบไปอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ถ่ายกับไทโนซอรัสด้วยอ่ะ อะอะไรนะอะไรอ่ะอ๋อม้าโอเค มอยไกลมันดูแบบ ย้อนไปหลายปีเลยอ่ะ
มึงเหมือนเขาจะไปทำงานที่ตึกเลยอ่ะคนอื่นนั่งรถไฟฟ้าเขานั่งม้าไปอ่ะ
ไม่ใช่ยานพาหนะ ยายพาหนะ
จะไปลบที่ไหนแม่
ลพบุรี ลบอะไร
ลบตั้งแต่สมัยนู้นล่ะ
ลพบุรี มึงเหมือน Lord of the Rings เลยอ่ะแต่ไม่ได้เป็นเอลนะเป็นลิงจริงๆ
ท่านพ่อมดขาว
เออ
ไม่
จะยาย่ายายายเขาก็ได้หมดแหล้วค่ะ
ณเดชน์
แน่ย่า ยาย่า reference คือยาย่าณเดชน์ไม่ใช่อะไรนะน้ากับเดชนะคนเนี้ยชื่อเดชแล้วเราเรียกว่าน้าเรียกว่าน้าเดช
เรฟเฟรนซ์
เหมือนเอวเลยอะ
เอวอะไร
เอวหนามั้ง กินเยอะช่วงเนี้ยสงสารเนาะเอามาไปทุกของเอามาไปทุกหินอะ
อนุสาวรีย์มีชีวิต โคตรน่ารักเลยอ่ะ
อุ้ยทำไมมันน่ารักจังเลยอ่ะจบแล้วกูไม่ถ่ายแล้วพ่อแม่ลูกแต่ว่าพ่อขี่แม่อยู่
โอ้ เวลาเขาอยู่นิ่งดีจังเลยอ่ะ
ไม่ใช่มานะพี่ก๊อฟอะ
<laughs>
มึงนับ4 3 2อ่ะมึงไปช่วยบอกอีนุ่นหน่อยดิอีนุ่นไม่ได้ถ่ายงานนานมั้งเมื่อกี้นับ1 2 3แทนที่มึงจะนับถอยหลังแล้วรู้ไหมเขาต้องมาถึง1รู้ใช่ปะเพราะว่าถ้าเกิดว่าตากล้องอ่ะนับ1เดี๋ยวเสียง1อ่ะมันแลบเข้าไป5 4 3 2 1ไม่นับเพราะว่า1อ่ะเดี๋ยวมัน
เดี๋ยว เราจะนับไปถึงเมื่อไหร่ คอนเซ็ปต์ได้ยัง
คอนเซ็ปต์ได้ยัง เดินคนเดียวถ่ายกับม้าคอนเซ็ปต์ม้าเดี่ยว
ไม่แล้วเล็บเขาก็คือฟ้านปิงปิงนะแต่ออกมาเป็นนี่เฉินหลง โคตรหล่อเลยเนี่ย
เขาบอกเขาเป็นนางเอกเบอร์ต้นของเมืองจีนตอนนี้เขาอยากเล็บเขาอยากเป็นนี่ตีเรือปลา ภาพออกมาเลยอาตีดีๆด้วยค่ะตีอย่างเดียวเลยค่ะหล่อนนะคะแต่การมีเปียอย่างนี้แล้วเป็นชุดทรงนี้ก็มี feel แบบคังคู่ใบเหมือนกันเนาะยายก๊อตอะแต่หน้านางไม่ได้ไง
หน้าเหมือนคุเฉยๆที่แบบว่า กระป๋องนะคะ
หน้าไม่คังคุหน้าขังคุกค่ะหน้าแล้วหน้าขังคุกค่ะ
คือไม่รู้จะด่าอะไรเลยอะ
เพราะว่าเขาสวยมาก
สังเวชสังเวช
เขาระดับนี้ไม่มีที่ติเลย
หรอได้ข่าวว่าคือตัว top เลยใช่ไหมของ Wanna Be On Top เนี่ย
ไม่มีที่ติแต่ก็ไม่มีที่ชมเหมือนกัน เพื่อนสวยเหมือนดวงจันทร์นะยังไงรู้ป่ะ
ยังไงคะ
บางวันเขาเต็มบางวันเขาไม่เต็ม
แล้วก็ไม่ได้ถึงหน้าด้วยถึงสมองด้วย
อาชากับอาลงก็เหมาะอยู่นะ
อารมณ์อะไร
จตุรงค์
อารมณ์
อาชาถ่ายคู่อารมณ์ อาชาถ่ายคู่อารมณ์หมออย่างนี้
ก๊อปเล็บจ้าก๊อปเล็บจ้า เดินตามแล้วจ้า ยากหน่อยนะ
หล่อนก็บังม้าไปครึ่งตัวเหมือนกันนะตอนจริงๆตอนเนี้ย
เดินไปถึงหน้ารีสอร์ทเลยก็ได้นะยอมแพ้ละ
แต่เขาก็หน้าม้าเหมือนกันนะไม่ใช่ผมนะแต่ว่าคนที่คอยเชียร์เขาว่าเป็นหน้าม้าที่เขาจ้างมา
ผู้เข้าประกวดคนต่อไปมิสบางแค
ตึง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 
ทัชกรบุญลับยานันท์บางแค ชนะพูดเลย เป็น feel แบบถ่ายกับม้าผมม้าถ่ายกับม้า
แล้วม้าใส่แว่นตาด้วยเหรอ
ถูกค่ะ
อ๋อ โอ้
อันนี้เป็นครอบครัวนะก็คือว่ามีพ่อมีแม่มีลูกก็คือว่าอันเนี้ยมีลูกแล้วก็อันเนี้ยมีแม่แล้วก็พ่อ
พ่อขี่แม่
ก็เทปนี้ได้เกียรติพี่มัมและคนอีกก็มาใช่
ตอนแรกนี่เปิดดูนี่ใครรู้ไหมนึกว่าไอ้ปอน
และผู้ที่ชนะก็คือตึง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  ผิดเอาใหม่
โอเค
ตึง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 
นาทีเนาะและผู้ชนะก็คือตึงตึงตึง ไม่ใช่
ปอนบอกว่าอย่าพูดเยอะ
คนนี้ค่ะ
มาก็ชนะไปเลยเพราะคนเลือกเพราะไม่รู้ว่าคนนี้คือใคร คิด
คิดว่าเป็นปอนหรือเปล่าคิดว่าเป็นปอนหรือเปล่า
ว่าเป็นปอนก็เลยให้ปอนชนะยินดีด้วยนะปอน
เย้
ก็บอกว่าจะถ่ายแป๊บเดียวในมือถือมาถ่ายเนี่ย
เทยเที่ยวไทย